เสียงอะไรอ่ะผมไม่ได้ยินเลย
ไม่ใช่เสียงน้องไม่ใช่เสียงน้อง
อ่ะทำไมเพื่อนผมไม่เปิดไมค์วะ
ไม่รู้เปิดเปิดมาทิ้งไว้ก็ให้อะไรไม่รู้เข้ามาลมเสียงลมเสียงอะไรไม่รู้เต็มเลย
ลงไหนดีอะพี่ลงลง
ก็ไม่พูด
ลงลงนี่ไหม ลงลงลงไหน
เรื่องเลยเรื่องเลย
ลงไหนอะพี่
เจ้าดา สวัสดีค่ะ
ผมผมลงนี่นะ
ไหนคนพี่จะเอาสวิตช์ยิงมัน
เอานายโดนอะไรอ่ะ
มันตกลงมาตายมาแล้วแทงไว้พี่ก่อนเลยพี่ก่อนเลยแทงให้
โอ้สองตาต่อกันเลยอ่ะแบบในเกมไม่ต้องมีสองคนแบบกดตายอ่ะโคตรงง
เอ้ยตัวดี โดนสไนยิงน้องโดนสไนยิงพี่เห็นไม่เห็นมันโดนสไนยิง
ลงไปตอนนั้นใช่ไหมพี่ โอ้สไนอะไรวะ อะไรอะไรเนี่ย
แฮกเกอร์ไงน้องแฮกเกอร์
อู้อู้แฮกเกอร์ ข้างนอก เข้ามา
โอ้โหเลยโดนแล้วแวดอะมันหายไปไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันแคมป์อยู่ข้างในเนี่ยประตูไม่ได้เปิดแล้วก็ประตูเลย มันอยู่ในบ้านนี้แหละนี่ไงมันอยู่ ได้เสียงมันแล้ว
ไอ้เหี้ยรอดได้ไงอ่ะ
ไม่
โอ้ฟลิกโอ้อยู่ในพี่แฮกปะเนี่ย พี่ผมฆ่าแฮกได้ปะเนี่ย พี่ผมฆ่าแฮกได้
ไม่ได้แฮกมันไม่ได้แฮก
ผมฆ่าแฮกได้
ไม่ได้แฮก ไม่ได้แฮกไม่ได้แฮก
ผมฆ่าแฮกได้เย้
ไม่ได้แฮกมันไม่ได้แฮก
แม่งแบบอยู่ดีๆมันไม่มันมันฟลิกมาผมเลยอะฟลิกแบบมันจะมาฆ่าผมแบบโคตรแบบ why
มันไม่ได้แฮก
why แล้วทำไม
ถ้ามาฆ่าพี่ว่ามันแฮก
ดูรอดได้ไง
ข้างบนข้างบนข้างบน
เอ้ยคนไทยคนไทยพี่คนไทยคนไทยคนนี้คนไทยคนไทยปล่อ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 ย โอ้ไม่ต้องปล่อยแล้วพี่ไม่ต้องปล่อยแล้วไม่ต้องปล่อยแล้ว
ฮู้ใครใช่
หลังพี่อะพี่
ไหนอ่ะ
มันมันเดินลงไปหาผม ไอ้คนไทยฆ่าเพื่อนเหรอ
ไหนวะ
คนไทย ก็แตกพี่ก็แตกวันช็อตเลยพี่
ไม่ช็อต ไม่ช็อต ผมแต่วันช็อต
ปามีดใส่เลยปามีดใส่เลย
ตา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 เตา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 
คนไทยคนไทยจะฆ่าทำไมอุตส่าห์ไม่ฆ่าเอานะ
พี่ลิ
คนไทยไม่ดีไม่ดี
นายทำอะไรเนี่ย
มันอยากฆ่า
ซื้อซื้อได้แล้วซื้อได้แล้ว
ไม่รู้มันเอ เอฟ เค อยู่
เอ๊ะ ปุ้งเอามาเพิ่งใหม่ ต้องผมต้องยิงเรียกอะ เอาพี่ซื้อไปไหนอ่ะ
แทน แทนที่คนไทยจะยิงจะยิงนะ
บายผมดิ บายตรงผมก็ได้นะ
ไป ไปทุบเฉยเลยพี่เห็นปะ ไปทุบเพื่อนเฉยเลยทุบสีเขียว ที่จะยิง
ห้าพันพี่ลงมา แล้วทำไมไม่ขยับอ่ะ
เบียน
ฮะ
เบียนเบียนพี่ขอตังค์หน่อยเบียน
พี่พี่จะซื้อไปไหนอ่ะ
ไปรถเอ้า ไปนี่ไปนี่
เนี่ย น่ายิงเลยเนี่ย
ใครอะ ใครใครยิงอะไรอะ
ป้อง
ไม่รู้
เพื่อนเพื่อนผม อันนี้พี่ไงพี่ข้างหน้าผมมี
เพื่อนยิงอะไร
เนาะ ก็นัดเดียวครับผมพี่ชายดีฟอล
เดี๋ยวมันก็ชุบตัวเอง
เอาไหนดูอะไรอ๋อข้างบน
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้แคมป์มันแคมป์มันแคมป์มันแคมป์รอมันแคมป์รอ
ข้างบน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 
มันแคมป์รอไว้มันแคมป์รอมันแคมป์รอ
ไปละ แล้วทำไมมันไม่เก็บปืนให้อ่ะโอ้พี่ผมไม่ใช่ทำไมอ่ะ
พี่ไหนก็ได้พี่ไอ้นี่แก๊สมาแล้วพี่แก๊สมา
นายเราช่วยนายไม่ได้อ่ะนายตายแต่นายต้องรีบกดอ่ะ
นาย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 ทำอะไรนาย
แล้วเมื่อกี้นายควรรีบโยกอ่ะ
เดินเข้าวงเฉยเลยนาย
เหลือแล้วโอ้พี่ผมช่วยพี่ไม่ได้นะ
พี่อย่าตายนะพี่
โอ้ตายดิ
ตายแล้ว
ไปเลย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 มันออกไปแล้วมันออกไปแล้ว
เหลือสอง
พี่ชุบได้พี่ชุบได้ไปเลย
แล้วผมจะโดนอยู่ข้างนอก
ยังอยู่นี่หว่าพี่นั่นจุก
ก็แตกแล้ว
ยังอยู่ยังอยู่
จุกจุก มายิงดิมายิงดิ มันเอามามันเอามาหาผม อยู่ข้างในนี้
แต่เวลาโหลดเอาดิ ลาเกย เอาหยิบโหลดเอามาผิดอีกไอเบน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสองทีพี่ สวย
ตาย
ทีมเวิร์ก
เอาเลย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 
มีอีกมีอีกตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่ใส่กล่องแป๊บนึง
ตรงไหนพี่ อ๋อข้างบนข้างบนผมเห็นเงามาแล้ว
พี่มาให้แล้วอ่ะพี่ไม่รู้อยู่ข้างบนหรืออยู่บนหลังคา
ใช่เงามันเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่กระสุนหมดกระสุนหมด
ตรงนี้โคตรสวย
ผมว่าแล้ว มีตัวนั่น
ตายไหม
ตัวนั้น
สวิตช์อะไรวะเนี่ยลิงโคตรช้าเลยหัวก็สั้น
เฮ้ยพี่ข้างหน้าผม ตรงใบตรงใบตรงใบคุกตรงใบคุก
เอ๋แล้วเห็นแล้วดันมาแล้วมันดันมาแล้วมันดันมาแล้วมาอยู่ข้างบนนี้มาอยู่ข้างบนนี้ถอยถอยถอยมาอยู่ข้างบนนั้นอยู่ข้างบนนั้นที่ผม mark อะ เสื้อดำเสื้อดำเสื้อดำ
กี่ตัว
โน่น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 
ไปมีอีกมีอีก ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
เฮ้ยยิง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 โอ้โหโดน snipe ว่ะ
เดี๋ยวละเอาพี่มันซ้ำพี่ด้วย
จากไหนวะ
ไม่มันซ้ำพี่เลยเหรอ
มันอยู่ตรงรถถังอะ
เฮ้ยผมได้กระแบบ
รถบรรทุกอะ
ไหนซิ ผมดันแม่งเลย
ไอตัวนี้ใส่เก้านัดเลยโอ้โห
นี่ mark ส้ม mark ส้ม
เอ้ยมาจากไหนอ่ะ
mark ส้ม mark ส้ม
อ๋อผมก็งงอยู่อ้าวแล้วพี่แก้วไม่ถึงมันไม่ยิงผมอ่ะ
หลัก
ผมงงกันอ่ะไม่ถึงมันไม่ยิงผมอ่ะ
ตัวลงตัว
โอ้ร้อยพี่ไม่ได้อ่ะมันยิงผมตลอดเลย
ว้าย
สวยนาย
โอ้สวยนาย ถ้าเมื่อกี้นายฆ่าได้กู
มีของวะมีของวะ
ข้างบนมีของอยู่อะพี่
We're in the circle.
ข้างบนเนี้ย มีเกาะมีอะไร
Body armor.
เดี๋ยวเก็บตรงนี้แล้ววะ เดี๋ยวผมซื้อกล่องกระสุนให้
เอ้ยตัวตรงนั้นตายยัง
ลอง mark ม่วงนะ
เบียน
ไม่รู้ผมไอ้ mark mark ส้มใช่ป่ะพี่
ใช่ตรงรถอะ
ผมไม่เห็นมันแล้วอ่ะ
สไนสไน
ตรงรถนั่นเหรอ
ผมไม่เห็นมันแล้วพี่
ผมจัดการไปสองตัวประมาณสามตัวผมจัดการไปประมาณสามตัว
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยทำไมผมเก็บรถอะไม่ได้ อ๋อผมเก็บไปแล้วนี่หว่า
พี่ยังไม่ได้เก็บคนเดียว
ซื้อซื้อ ยู เอ วี หน่อยดิ
ผมเปิดเลยนะผมเปิดเลยนะ
เอ๊ะผมยิงแล้วผมยิงละ
ที่ซื้อไว้เก็บเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ซื้อเก็บ
ผมเปิดแล้ว
อ๋อนี่นี่ที่ที่นี่ที่ยิงพี่ที่นี่ที่ยิงพี่
ผมเก็บคาร์กระแปะมานะเพราะผมต้องใช้คาสไน โอ้โหไม่สไนมัน
แต่พี่ใช้ เอ็ม โฟร์ พี่ใช้พี่ใช้เอ็มโฟร์
โอ้สีแต้ม มันอยู่ไหนวะเจอตรงนี้อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่าง
ตรงไหน ข้างล่างใช่ไหม
ใช่พี่ น็อกหนึ่งพี่
นู่นนะเอาเลย
ไม่นัดเดียวนัดเดียวไม่แล้วมันปามีดอีกอ่ะ โอ้โห มันฮิวอยู่มันฮิวอยู่มันฮิวอยู่ตัวสุดท้าย
สวยสวย
โอ้โหนะเนี่ย
เอ้ยตัวนี้เหมือน
น่าจะขบคากระแปะ
ไอตัวแฮกไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่เหมือนจะแฮกไอ้นั่นเหมือนจะแฮกเมื่อกี้มันหันน้องไปโคตรเร็วเลย
คนละตัวพี่อีกตัวหนึ่ง
มันหันไปโคตร
มันอีกตัวหนึ่ง โอ้มีดหาย
เออแต่แต่เมื่อกี้หันโคตรเร็วเลยหันแบบปุ๊บมาหาน้องเลยที่เห็นมันอะ
กล่องกระสุน
เราจะรีบขึ้นรีบขึ้นตรงนี้แล้วแหละเพราะว่า
พี่มีพี่มี ยู เอวีได้ปะอ๋อสวยพี่เดี๋ยวผมเปิด ยู เอ วี เอ้ยเดี๋ยวผมซื้อ ยู เอ วี ก่อน
เออพี่พี่เปิดพี่เปิดเบียร์
Need something, talk to this vendor.
พี่เปิดก่อน พี่ข้างบนข้างบนคุกอ๋อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
พี่เปิดไปแล้วพี่เปิดไปแล้ว
เคพี่รู้หนูละ มีที่เศษตัวหนึ่งอ่ะก็เต็ดตัวหนึ่ง
ไปไหน
ไม่ผมแค่มาตัวนั้นไว้ วงเราได้เปรียบนะ วงเราได้เปรียบแล้วนั่งแคปตรงนี้เลยพี่
ใช่แต่ว่ามา
เราอยู่ตรงนี้เลย
ถ้าถ้ามันยิงแม่นก็เราก็อาจจะจบพวกเราจะจบถ้ายิงแม่นนะถ้ามันยิงแม่นนะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ขึ้นเดี๋ยวพี่ขึ้น
พี่คือเลยผมเล่นสไน
แต่แต่พี่ไปซ้ายนะพี่ไปซ้ายนะพี่ไปซ้ายตรงนี้เหลือเป็นตัวอ้อม แล้วก็ล็อกให้ผมด้วยนะถ้าใครล็อกได้อะล็อกให้ผมหน่อยได้ไหมเผื่อมันมา
โอ้โหโอเคผมล็อกให้ผมล็อกให้
ไหน ตรงไหนตรงไหน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ไม่อะไรผมล็อกเองนะผมล็อกเองเอ้ยนี่นี่นี่
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดันเดี๋ยวพี่ดัน
เฮ้ยเหลือสองที่เหลือสองที่
กระบองตัวหนึ่งกระบองตัวหนึ่ง ข้างบนนี้ข้างบนนี้ พี่ดูให้ผมหน่อยได้ไหม
ไหน
ข้างบนเนี้ยที่ผม mark อะ
นี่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 
โอ้แม่ง น็อกหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยซื้อครับ
ไม่ได้เหรอ
มันอยู่ตรงผมพี่พี่พี่คัตเตอร์ตรงนี้เลยผมผมจะรอให้มันกระโดดลงมาผมจะยิงมัน
ซื้อไม่ได้ ซื้อไม่ได้อะ
เออได้อะ
ต้องรวมเงินอะต้องรวมเงินกัน
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ม่วงไอ้ม่วงไอ้ม่วง
มันมีตัวเล่นกระบองตัวหนึ่งอะ
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ดาวดาวอยู่มาชุบอยู่มาชุบอยู่ตรงนี้
โอ้แม่งผมไม่ถนัดคาเลยว่ะจอแบบใส่สโคปเท่านี้
เฮ้ยเราแพ้ไม่ได้นะเราได้เปรียบนะ
ไม่แพ้ไม่แพ้อาจจะไม่มีโอกาสแพ้ไม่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 แพ้แน่นอน
Enda
สวยเบียน
พี่ตีบอม
ฝน
สวยครับสวยสวย โอ้ยยิง
GG
โคตรเก่งเลยเบียนโคตรเก่งเลย
อูสติ๊กสองตัวเลย
ผมเห็นใน ติ๊กต็อก ผมเล่นระยะไกลกับมันผมรู้ว่ามันผมเห็นสติ๊กแกผมเลยแบบ <laughs> บายบาย
เฮ้ยใจเกเรใจเกเร